ครับสวัสดีครับมาวันนี้นะครับพบกับตำรา โหราศาสตร์โบราณนะครับหรือหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์โบราณเนี่ยแหละ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ สัญลักษณ์นะครับที่จะมาพยากรณ์วันนี้นะครับเขาเรียกว่าตรีศูลเนินพฤหัสนะครับ ถ้าไล่จริงๆนะครับใต้นิ้วนะครับแต่ละนิ้วนี่ก็จะมีเนินประจำอยู่นะครับถ้านิ้วชี้นะครับใต้นิ้วชี้เนี่ยบริเวณนี้เขาเรียกว่าเนินพฤหัส นะครับถ้าใต้นิ้วกลางนะครับบริเวณนี้เขาเรียกว่าเนินเสาร์นะครับ ใต้นิ้วนางนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเนินอาทิตย์ ใต้นิ้วก้อยนะครับเขาเรียกว่าเนินพุธนะครับก็จะมีเนินประจำเนี่ยแหละแต่ทีนี้สัญลักษณ์ ที่เกิดขึ้นนะครับตามเนินต่างๆก็จะบอก อัตลักษณ์เอกลักษณ์นะครับของสัญลักษณ์ที่ลายมือนะครับซึ่งลักษณะนี้เขาเรียกว่าตรีศูล เนินพฤหัสนะครับที่เกิดขึ้น ตรีศูลเนินพฤหัสนะครับเกี่ยวข้องอะไรกันบ้างนะครับ ตามหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าตรีศูลเนินพฤหัสนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตใจนะครับ ก็จะมีอิทธิพลนะครับเป็นเนินที่มีอิทธิพลทางด้านสังคมนี่แหละนะครับเป็นบุคคลที่มีน้ำใจกว้างขวางนะครับ มีเกียรติยศนะครับมีชื่อเสียง แล้วก็มิตรสหาย เยอะนะครับแล้ว ก็จะมีคนนะครับคอยอุปถัมภ์ค้ำชูที่ดีนะครับลักษณะนี้ ทีนี้นะครับ ก่อนที่จะพยากรณ์สัญลักษณ์ตรีศูลเนินพฤหัสเนี่ยผมก็จะพาดูเส้นหลักในลายมือนะครับ เส้นหลักในลายมือของเรานะครับจะมีเส้นชีวิต นะครับมีเส้นสมอง แล้วก็มีเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ลักษณะในส่วนของเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะนี้ เส้นชีวิตนะครับตามตำรับตำราเนี่ย ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ยาวมาจนถึงข้อมือเนี่ยแสดงว่าเป็นบุคคลนะครับที่ อายุจะยืนยาวนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะเส้นที่ดีนะครับตามตำราเลยนะครับมองดูเลย นะครับ จะต้อง ไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับเส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะถือว่าดีนะครับ ชีวิตราบรื่นดีนะครับเส้นที่2เนี่ย เส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้น สมองนะครับ ยิ่งเส้นสมองนี่ยาวยิ่งดีแล้วก็ จะต้องดูให้ดีนะครับว่าเส้นสมองของท่านนี่ ขาดหรือเปล่าเป็นเกาะหรือเปล่าเป็นโซ่หรือเปล่านะครับถ้าเส้นสมองนี่ยาวมาดีไม่ขาดไม่เป็นเกาะถือว่า มันสมองดีนะครับสติปัญญาดี นะครับเส้นต่อมาอยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับเส้นนี้ นะครับ ถ้ามีใครเนี่ยบางคนนะครับ ที่มีลักษณะนะครับปลายเส้นใจหรือเส้นจิตใจนี่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัสนะครับถือว่าดีนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะได้เป็น เจ้าคนนายคนในภายภาคหน้าเนี่ยแหละสามารถสั่งงานสั่งการนะครับมีบริวารได้ ทีนี้มาดูลักษณะเส้นนะครับสัญลักษณ์ตรีศูลเนินพฤหัสนะครับเนินพฤหัส เขาบอกว่าเนินพฤหัสก็จะเกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตใจนะครับมีอิทธิพลทางด้านสังคมนะครับมีน้ำใจกว้างขวางนะครับมีเกียรติยศมีชื่อเสียง มิตรสหายนะครับคอยอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะครับแล้วก็ อีกลักษณะหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ตรีศูลนะครับ ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าไล่เป็นข้อๆเขาบอกว่าข้อที่1นะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่เจริญรุ่งเรืองนะครับก้าวหน้า ดีนะครับ ข้อที่2นะครับจะมีวิธีคิด จนสำเร็จนะครับมีวิธีคิดก็คือเป็นคนที่ฉลาดมีวิธีคิด บางคนอาจจะทำจนสำเร็จนะครับทำซ้ำๆนะครับจนสำเร็จนะครับ หรือข้อที่3เขาเรียกว่าโชคดี นะครับเป็นบุคคลที่โชคดีแบบเนืองๆนี่แหละนะครับ ข้อที่4นะครับ สัญลักษณ์ตรีศูลนะครับก็เป็นอาวุธนะครับของพระศิวะนี่แหละนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะครับ ขึ้นตรงไหนประสบผลสำเร็จนะครับตรงนั้นแล้วก็ข้อที่5เขาเรียกว่า เป็นลักษณะเนินคุณธรรมเนี่ยแหละก็จะเป็นบุคคลที่มี นะครับคุณธรรมประจำใจสูงนะครับเป็นลักษณะ ที่ดีลายมือหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะสัญลักษณ์ตรีศูลเนินพฤหัสนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ